พี่ผมจะทำช่องคุยการ์ตูนแต่ไม่มีไอเดียเลย
ถ้างั้นเอ็งก็ทำเรื่องกฎ 12 ข้อของ animation ไปได้ไหมล่ะ
แต่เรื่องมันพื้นฐานมากพี่ ผมว่าคนที่มาดูคลิปผมมันน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
มึงฟังกูนะ เอ็งจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสได้เรียนสาขาโดยตรงเหมือนเอ็ง
แต่พี่ผมกลัวเอาเรื่องพื้นฐานมาทำแล้วเดี๋ยวคนอื่นที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วจะหมั่นไส้
กฎ 12 ข้อมันหมายถึงอะไรมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
เอาละ พ่นออกมาภายใน 5 นาทีนี้
กฎ 12 ข้อของ animation คืออะไร ตามข้อมูลที่ผมได้หามาจากอินเทอร์เน็ต พบว่ากฎ 12 ข้อของ animation นั้น เหมือนว่าจะถูกบัญญัติมาโดยบุคลากรที่อยู่ในบริษัทของดิสนีย์ที่มีชื่อว่า
Ollie Johnston,
และ
Frank Thomas.
ว่าง่ายๆ ก็คือมันเป็นหลักการพื้นฐานในการทำ animation ที่สามารถนำไปพลิกแพลงใช้งานได้ตามความเหมาะสม การจะดูว่าหลักการไหนควรใช้หรือไม่ควรใช้ตอนไหนบ้าง ก็ไม่มีมาตรวัดตายตัวทำได้แค่รับฟังความคิดเห็นของคนที่ดูผลงานของคุณเท่านั้น ผมเดาว่าคนที่ดูคลิปผมก็คงเป็นคนที่อยากหาคลิปที่คุยเรื่อง animation เป็นภาษาไทย อันที่จริงก็มีคนไทยหลายคนที่ทำคลิปพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นคลิปในซีรีส์ของกฎ 12 ข้อของ animation ที่ผมจะทำจะมาจากความเข้าใจและประสบการณ์ส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้าหากมีใครที่เป็น animator มืออาชีพไม่ว่าจะเป็นสาย animation 2มิติหรือ 3 มิติ และมองเห็นว่าความเข้าใจของผมมีจุดผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์แย้งได้เต็มที่เลย กฎของ animation ข้อที่ 1
Squash and stretch.
Squash and Stretch ตามความเข้าใจของผม มันก็คือการหดและการยืด การหดและการยืดในกรณีนี้ มักจะใช้เป็นการเพิ่ม dynamic ให้กับตัว animation ซึ่งก็มีอยู่หลายกรณีที่ animator เลือกที่จะใช้เทคนิคนี้ ไม่ว่าจะเป็นใช้ตอนที่ตัวละครแสดงสีหน้าอะไรสักอย่างแบบรุนแรง ใช้เพื่อแสดงออกถึงความยืดหยุ่นเวลาที่ร่างกายของตัวละครบางส่วน ติดอยู่กับวัตถุและพยายามจะดึงออก หรือใช้เมื่อตัวละครหล่นจากที่สูงตามแรงโน้มถ่วง ผมมองว่าในบรรดากฎทั้ง 12 ข้อของ animation Squash and Stretch เป็นคุณสมบัติที่ชี้ชัดที่สุดว่าผลงาน animation ในเรื่องนั้นๆ เป็น animation ที่ใช้สไตล์ของ timing แบบไหน ผมขอเดาว่าคุณ ใช่ คุณนั่นแหละ
ไม่ใช่กู กูคนตัด
คุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ เป็นคนที่สนใจศึกษาและเริ่มทำ animation ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะญี่ปุ่น ไม่ใช่การ์ตูนฝรั่งหรือเปล่า บางคนอาจจะสงสัยว่าการใช้ Squash and Stretch จำเป็นกับ animation แบบญี่ปุ่น หรือ animation ที่ต้องการความจริงจังแบบผู้ใหญ่ด้วยเหรอ เพราะเวลา search หาตัวอย่างเกี่ยวกับ Squash and Stretch เราจะชอบเจอตัวอย่างที่เป็นการ์ตูนฝรั่งซะส่วนใหญ่ หรือถ้าไม่ใช่การ์ตูนฝรั่งก็มักจะไปเจอในอนิเมะญี่ปุ่นของสตูดิโอทิกเกอร์ที่สไตล์ของการ animate มีความเป็นการ์ตูนนี่อยู่สูงสำหรับคนที่ต้องการทำผลงาน animation ที่มีความซีเรียสจริงจังและสมจริง นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องระวังในการใช้ Squash and Stretch ใน animation ของคุณ การใช้ Squash and Stretch ในการยืดหดมวลของตัวละครโดยตรง ผมสังเกตว่าผมจะไม่ค่อยเห็นสิ่งเหล่านี้ใน animation หรือเกมแนวสยองขวัญเท่าไหร่ หรือถ้าจะมีการใช้ในเกมแนวสยองขวัญก็อาจจะต้องทำให้มั่นใจว่าเทคนิค Squash and Stretch นั้นส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้บริโภค ให้ไปในทางเดียวกับที่คุณต้องการจริงๆผมเคยนั่งฟังพี่วิทยากร animator 3มิติมืออาชีพคนหนึ่ง เขาเล่าเรื่องให้นักศึกษาที่นั่งฟังอยู่ว่า ตัวเขานั้นเคยได้มีโอกาสไปทำ animation ให้กับการ์ตูนเรื่อง Robots ของ Pixar หลังจากนั้นเขาก็ได้มีโอกาสไปทำ animation ให้กับเกม Dead Space ในภายหลัง แต่ผมจำไม่ได้ว่าภาคไหน พี่เขาบอกว่าในตอนนั้นเขาได้เอาหลักการ animation ที่ใช้กับสตูดิโอ Pixar มาใช้กับการ animate ในเกม Dead Space และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาโดนหัวหน้าด่า นอกจาก animation แนวสยองขวัญแล้ว animation แนวหุ่นยนต์ก็เป็นหนึ่งประเภทที่ผมไม่ค่อยเห็นการใช้ Squash and Stretch ในการยืดหดมวลของตัวละครเช่นกัน จะมีแต่ Overwatch นี่แหละที่ผมเห็นบ่อยๆ การจะไปยืดและทำให้รายละเอียดของตัวละครบิดเบี้ยว เพื่อแลกกับความ smooth ของ animation เพียงไม่กี่เสี้ยววินาที ก็อาจจะไม่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของผู้บริโภคที่ชื่นชอบในรายละเอียดของเครื่องจักรและหุ่นยนต์เท่าไหร่ ถึงผมจะพูดออกมาแบบนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่า animation ที่ต้องการความสมจริง จะไม่มีเทคนิค Squash and Stretch อยู่ในนั้นเลย อันที่จริง ผมคิดว่าเทคนิค Squash and Stretch ใน animation ที่ต้องการความ realistic อาจจะไม่ใช่การไปยืดหดหน้าตาของตัวละคร แต่ไปใช้กับการเลือกท่า pose ใน animation มากกว่า การใช้ stretch กับตัวละคร ก็อาจจะเป็นในเชิงของท่า pose ที่ยืดเหยียดร่างกายออก และใช้ squash ในท่า pose ที่ย่อตัวลง เพราะถึงยังไงกฎ 12 ข้อของ animation ก็เป็นหลักการที่ทำให้ animation ของเราดู smooth และเป็นธรรมชาติมากขึ้น หลักการที่อยู่ในกฎ 12 ข้อ ตอนที่เราหาตัวอย่าง อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างที่สุดโต่งมากๆ แต่ในการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตจริง คงมีการขยับแบบ Squash and Stretch อยู่ในนั้นบ้าง ไม่มากก็น้อย หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการสังเกตหลักการของ animation ที่อาจจะอยู่ในการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตและคนรอบตัวของคุณนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ